สามก๊กต้องมาแล้ว
เอาเหรอคะ
คุณนันทิยาต้องเปิดหนังสือสามก๊กหลังจากที่ฟังพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทผมนี่พอจะนึกภาพออกเพราะว่า
ค่ะ
ติดซีรีส์เรื่องสามก๊กดูกัน 3-4 รอบแล้วเนี่ยนะ
เออ
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะครับท่านก็คือเขาให้หัวหน้าแต่ละพรรคได้ช่วยกันแถลงเสริมกันเนี่ยนะครับ บอกว่าหลังการเลือกตั้งพรรคก้าวไกลมีคะแนนเสียงอันดับหนึ่งเราก็ทำทุกอย่างสนับสนุนพรรคก้าวไกลให้จัดตั้งรัฐบาลแต่ปรากฏว่า เดินไปสู่จุดนั้นไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นพรรคเพื่อไทยซึ่งก็กำลังทำทุกวิถีทางในการสลายขั้วการเมืองประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าจึงวิงวอนประชาชนที่ขณะนี้เกิดความเข้าใจผิดว่าตอนหาเสียงพูดแบบนั้นแบบนี้จะเปลี่ยนแปลงหรือละเมิดไม่ได้ แปลว่าอะไรที่หาเสียงไปเนี่ยก็เรื่องหนึ่งนี่มันเลือกตั้งแล้วจบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปยึดติดยกตัวอย่างประเด็นเรื่องสองลุง
อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะเรื่องสองลุงเนี่ยนะโอ้ท่านก็เปรียบเทียบได้ดีนะ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเนี่ย ไอ้เรื่องการที่บอกว่าพรรคโน้นพรรคนี้เอามาไม่ได้เนี่ยตนอยากขอให้ดูสามก๊กหรือประวัติศาสตร์ชาติไทย ถ้าฆ่าแม่ทัพตายแล้วเราจะเอาไพร่พลมาไว้เลี้ยงดูไม่ได้หรือ
อืม
ไปฟังดีกว่าเนี่ยท่านเปรียบเทียบเปรียบเปยเห็นภาพเลยนะครับฟังเสียงของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ครับ
หลังจากการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วนะฮะพรรคก้าวไกล มีคะแนนเสียงอันดับหนึ่งนะ เราก็มีมติกันว่าจะสนับสนุนพรรคก้าวไกลนะให้บริหารประเทศนะฮะแล้วก็ทำทุกอย่างนะ แต่ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลไม่สามารถที่จะเดินไปสู่จุดนั้นได้ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นพรรคเพื่อไทยนะในการที่จะจัดการบริหารประเทศโดยเสนอชื่อบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรีแทนนะครับ วิงวอนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่า ขณะนี้บางทีมีความเข้าใจผิดกันว่าในตอนหาเสียงเคยพูดไว้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรต่างๆนะก็ต้องยึดมั่น นะไปละเมิดไม่ได้อะไรต่างๆอันนี้ผมอยากจะเรียนว่า การหาเสียงมันคือการหาเสียงนะครับ นะเพื่อให้คะแนนเสียงนะมาบริหารประเทศ นะฮะมันไม่ใช่นโยบายพรรค ถ้าเป็นเรื่องนโยบายพรรคจะทำเรื่องโน้นนี้นั่นอะไรต่างๆให้พี่น้องประชาชนแล้วไม่ทำเนี่ยนะถึงจะถือว่าผิดสัญญาบางทีมีเสียงบางเสียงก็ให้รวมพรรคนั้นได้ไม่รวมพรรคนี้ได้ต่างๆนะฮะ ผมอยากจะเรียนว่าท่านลองไปดูสามก๊กก็ดี หรือไปดูประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ดีนะในสมัยก่อนนะฮะ กษัตริย์นะทำศึกสงครามอะไรต่างๆนะ ถ้าฆ่าแม่ทัพตายไปแล้วเนี่ย เราจะพลไพ่ไว้เลี้ยงดูนะ เลี้ยงดูต่อไปไหม เอามาปลูกข้าวดำนานะครับ มาทำนู่นทำนี่ไหมหรือฆ่าทิ้งให้หมด นะครับ ก็เรียนว่าพรรค รวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะ คุณประยุทธ์ก็ไปแล้วนะฮะไม่มีแล้วแม่ทัพนะครับ เราควรจะเอาไหมบางคนก็บอกไม่ได้นะครับแต่ผมก็จะเรียนว่าควรจะเลี้ยงดูไว้นะครับหรือแม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐก็ดีแม่ทัพยังอยู่แต่แม่ทัพก็ยอมแพ้ไปแล้วนะครับเราจะเอาพลไพร่ต่างๆมาเลี้ยงดูไหมก็ฝากเป็นข้อคิดให้พี่น้องประชาชนนะ ว่าขอให้เปิดใจให้กว้างนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับนะ
เข้าใจนะว่าท่านอะ
ครับ
อยากจะเล่าเพื่อเปรียบเทียบ
พยายาม อ่า
แต่ดิฉันว่าสำหรับคนฟังที่เป็นโดยเฉพาะนะสสในพลังประชารัฐหรือสสของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยฟังแล้วอาจจะรู้สึกแบบ
อ่า
ยังไงนะ
นี่ต้องไปทำนาแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อ่า
<laughs> นะคะเพราะว่ายกตัวอย่างว่าแม่ทัพไปแล้วเนี่ยแต่ไพร่พลน่ะไพร่พลยังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะฆ่าไพร่พลเหรอแล้วก็เขามาทำนาเราก็เลี้ยงดู
อ่า อืม อ่า คือประเด็นคือเป็นเรื่องตัวยกตัวอย่างเพียงแต่ว่าไอ้ยกตัวอย่างเนี่ยท่านก็เปรียบเทียบให้เห็นแต่บางคนอาจจะแบบสะดุ้งโอ้โหนี่สสต้องไปทำนาแล้วด้วยดำนาด้วยเหรอนี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ยกตัวอย่าง ไม่ ค่ะ
คือถ้าเราดูประวัติศาสตร์ที่บอกปั๊บดูประวัติศาสตร์สินะไม่ว่าจะเป็นสามก๊กหรือประวัติศาสตร์ไทยหรือประวัติศาสตร์ประเทศอื่นก็แล้วแต่เนี่ยเวลา เจ้าเมืองอีกเมืองหนึ่งใช่ไหมไปตีรบเมืองนี้นะ
อืม
ไอหัวหน้าเมืองนี้ก็ถูกฆ่าตายไปแล้ว
ค่ะ
นะเขาก็จะรวบรวมไพร่พลอีกเมืองหนึ่งมาทำให้กองทัพเขาใหญ่โตขึ้นประมาณอย่างนั้นแต่นัยยะสำคัญเนี่ยที่มากกว่าไอ้ประเด็นเรื่องการยกตัวอย่างนี่คืออะไร
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับ กำลังจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลมันมีแบบทางตีบอะใช่ไหมก็คือตามที่ท่านบอกพรรคนู้นก็ไม่เอาพรรคนี้ก็ไม่ได้ทำไมไม่เอาพรรคนู้นคือกระแสสังคมถูกสร้างไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม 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 ค่ะ
มันต้องทะลุทะลวงคือก้าวข้ามไอ้ความคิดแบบนี้
อืม
แล้วคนที่ออกมาพูดเนี่ยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยหลังๆเนี่ยก็มีคนมองว่าหลายเรื่องครั้งหลายเรื่องเนี่ยนะท่านก็พยายามจะ ช่วยพรรคแกนนำอย่างเพื่อไทย
อืมช่วยพูดให้แหละ
ในการที่จะอธิบายกับสังคมว่าเอ้ยมันมีความจำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ช่วยพูดให้แหละนะคะช่วยพูดให้หลายเรื่องนะคะอย่างเนี้ยนอกจากเรื่องของไพร่พลแล้วเนี่ยนะคะ ยังบอกว่าหาเสียงก็คือหาเสียงอะ
อ่า
นะหาเสียงก็คือหาเสียงเพื่อได้คะแนนแต่ว่าพอได้มาแล้วเนี่ยมันก็เรื่องของการบริหารก็อีกเรื่องนึง
คุณนันทิยาจำได้ไหมไอ้เรื่องกระโดดขึ้นเรือน่ะ
ค่ะ
อีตอนที่ตอนนั้นมีคุณชัยธวัฒน์ไปนั่งแถลงด้วยเนี่ยก่อนที่เขาจะแยกทางกันเป็นทางการแล้วแถลงเสร็จแล้วแล้วคุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยแถลงเป็นคนสุดท้ายมั้ง
ค่ะ อืม
แล้วที่มีคนไปจับภาพว่ามีคนบอก
อืม
ไม่น่าพูดเลยนะ
ไม่น่าพูดเลยอืม
คุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยยกตัวอย่างว่าเหมือนเรือกำลังจะล่มเนี่ยนะคุณเป็นคนหนุ่มเนี่ยต้องเสียสละไม่ใช่กระโดดขึ้นก่อน
อืม
และสุดท้ายเห็นไหม นำไปสู่การแถลงแยกทางกันระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลเหมือนกับ
อืม
ท่านก็เป็นเอาแหละเป็นหัวหมูทะลวงฟันให้
ค่ะแต่นี่นะคำให้สัมภาษณ์นี้นะ คุณผู้ชมจำเอาไว้เลยนะเพราะเนี้ยคือนักการเมือง
มันจะเป็น digital footprint
ใช่ไม่ว่าการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยคุณจำคำนี้เอาไว้เลยนะคะว่าการหาเสียงก็คือการหาเสียงเขาหาเสียงเพื่อต้องการคะแนน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าการหาเสียงพูดอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้เท่านั้นเพราะว่าในสถานการณ์ความเป็นจริงของการเมืองมันก็ไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปจำคำนี้เอาไว้นะคะที่ไม่ยังพูดดิฉันนะคำพูดของนายเสรีพิศุทธ์นะ
นะคือหลายคนเริ่มพูดแบบนี้ไง
ค่ะ
ไล่หนูตีงูเห่า
ค่ะ
นั่นมันก็แคมเปญเฉยๆ
ค่ะ
นะ
ค่ะ